ตำรากล่าวไว้ไว่าอาตาปีเพียนให้กลั่นกล้าอาหันทีเดียวเพียนไม่ย่อไม่ท่อไม่ถอยทีเดียวเป็นเป็นตายเป็นตาย,ตายทีเดียวเพียนกันจริงจริงต้องประกอบต้องต้องใช้ความเพียนจงต้องใช้ประกอบความเพียนประกอบด้วยองค์สี่ทีเดียวประกอบด้วยองค์สี่นี่อะไรบ้างเนื้อเลือดกระดูกหนังเนื้อเลือดกระดูกหนังเนื้อเลือดจะแห้งเหือดหมดไปไม่ว่า เหลือกระดูกเหลือต่กระดูกหนังชั่งมันไม่ละละใจต้องจดอยู่ทีเดียวในกายเวทนาจิตธรรมนั้นไม่เคลื่อนละกายจะต้องจดอยู่ทีเดียวไม่ปล่อยกันละฝันไม่กลับกันละฝันกันเรื่อยแม้จะกลับมาก็เล็กน้อยแล้วฝันมันอีกฝันไม่เลิกกันละให้ชํานานทีเดียวนั่งฝันนอนฝันนั่งก็ฝันได้นอนก็ฝันได้เดินก็ฝันได้ยืนก็ฝันได้ขี่เยยวฝันได้ทีเดียวนี่ก็เรียกว่าตาตาปี เพียงเรื่องเราขออย่างนี้สัมปชานโนสติมมรู้อยู่เสมอไม่เผลอเผลอไม่ได้เผลอหายเสียถ้าได้ใหม่ๆแล้วถ้าเป็นใหม่ๆเห็นใหม่ๆเผลอไม่ได้หายเสียไม่เผลอกันทีเดียวไม่วางโุระเอาใจใส่ไม่เอาใจไปจดอื่นจดที่กายกายเวทนาจิตธรรมในกายอย่างนั้นจดที่กายในกายเวทนาในเวทนาจิตนจิตธรรมในธรรมสี่อย่างนั้นจดได้รือจดตรงไหนล่ะที่จดเขามีที่ตั้งของใจเขามีที่จดเขามี แต่ว่าทิตสี่อย่างนั้นจะดูเวลาใดเห็นเวลานั้นหน่อยกายมนุษย์นี่เพาว่ามีความเห็นแล้วก็ก็จะเห็นปรากฏตอนี้ไม่มีความเห็นมีแต่ความรู้กายของตัวเห็นอยู่เสมอเวทนาของตัว,วรู้สึกอยู่เสมอจิตของตัว,วรู้สึกอยู่เสมอจะคิดอะไรทำของตัว,วรู้อยู่เสมอความดีวความามดีของตัวม่มีไมีชั่วมันเจ้าปนมนุษย์รู้ได้ถ่านี้ส่วนกายมนุษย์ละเอียดเห็นเห็นปรากฏเมื่อเห็นปรากฏดังนี้แล้วก็นี่แหละความจริงในพุทธศาสนา รู้จักเท่านี้แหละแล้วก็มารู้จักเท่านี้แล้วก็จะรู้จักว่าเปลี่ยงกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมนั้นเพียงเท่านั้นนะยังมีอีกหลายชั้นนับชั้นไม่ถ้วนมีชั้นหนึ่งแล้วนะเข้าไปอีกชั้นหนึ่งกายในกายนั่นเขาเรียกว่าฝันในฝันยังไงล่ะฝันในฝันไอ้กายไรไอ้กายที่ฝันนั้ไปทําการงานเหนื Indeed, em. lasse, ่อยเข้าไปไปแสดงฝันเต็มเต็มเต็มเกรมของการฝันเข้า เหนื่อยกาไปนอนหลับครับนอนหลับฝันเข้าอีกเนี่ยกายฝันก็ฝ to to so? to oh <laughs> ันเข้า <c> อ <oughs> like you know ีกฉะนี Pero ้นี so ่เขาเรียกว่าฝันในฝันฝ <oughs> ันในฝันเป็นยังไงล่ะล้วออกไปอีกกายหนึ่งนออกไปอีกกายก็เป็นกายทิพย์อันี้เป็นกายทิพย์นี่ออกไปอีกกายไปกายทิพย์กายทิพย์ก็เห็นตัวอีกนั่นแหละเหมือนกับกายมนุษย์ที่ฝันนั่นแหละแบบเดียวกันไม่ไม่เปลี่ยนไม่แปลงอะไรกันหน้าตาเอาก็จบขันชองมาส่องเงาหน้าส่องเงาหน้าแล้วเอามาเทียบกันดู คนจำได้ทีเดียวมีคนเดียวกันไม่ได้ไม่จะแยกจะไม่ด้แยกจากคนนี้ไปคนเดียวกันมารูุจากเช่นนั้นเห็นกายในกายนเห็นกายในกายที่สามเข้าไปแล้วที่สองแล้วเวในเวทนาเวทนาในเวทนาก็แบบเดียวกันเห็นอย่างเดียวกันเวทนาตั้งอยู่ตรงไหนจะก็ถามว่าเวทนาตั้งอยู่ตรงไหนที่เห็นนะอยู่กลางกายกายที่ปันใน่ปันนั่นแหละกายที่สามนั่นแหละอยู่กลางกายนั่นแหละเวทนา จิตในจิตจ,จิตก็อยู่ในกลางเวทนานั่นแหละทำในธรรมก็ยุคล้างจิตนั่นแหละทำในธรรมน่ะมันจะอยู่ที่ไหนดอกเป็นดวงอาดวงจันทร์ดวงอาทิตย์บริสุทธิ์ตนดีเท่าๆกันนี่เหมือนฝันในฝันตัวจริงอย่างนี้ไม่ใช่คลายเคลื่อนที่วัดปากนา้าดําเนินปฏิบัติทำไมได้เอาเครื่องอ,อื่นมาเหลวไหลคนก็ไปตัวจริงในตัวอย่างนี้นี่ก็ไปสองกายแล้วนะ ก็ไปสามกายแล้วกายฝันไนฝันแล้วได้เท่านี้ก็พอแล้วนี่ได้เท่านี้ก็พอเอาเป็นตัวอย่างได้แล้วทีนี้ก็เดินไปตำในแนวนี้ตํารานี้เลยจะถอยหลังก็แล้วกันมันจะมีตะกี้ร้อยก็ร้อยกายพันกายก็ไปเถอะกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตทําในธรรมก็ไปอย่างนี้แหละไม่ายเคลื่อนทีเดียวแต่ว่าที่จะเข้าไปรูปนี้น่ะแสดงไว้วันแล้วแสดงไว้เมื่อวันมรณะแล้วแสดงไว้แล้ว ตันงใเอกายานมักมโนนวันนี้แสดงยังค้างอยู่กายในกายยังไม่อธิบายให้กว้างกไปคนนี้จะอธิบายให้กว้างออกไปว่าได้ความอย่างนี้กายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตทําในธรรมอย่างนี้แหละนี่เป็นกายที่สามกายที่สี่กายที่ะฝันอีกฝันในฝันเข้าไปอีกเป็นสี่เป็นสามชั้นสามฝันแล้วแบบเดียวกันพอเห็นกายก็เห็นเวทนาเห็นจิตเห็นธรรมแบบเดียวกันแบบเดียวกันนั่นแหละ แล้วกายที่ละเอียดนั่นแหละฝันในฝันเข้าไปอีกเป็นสี่ฝันสี่ชั้นเข้าไปก็เห็นกายเวทนาจิตธรรมอีกก็มีความเพียรไปอีกอย่าเผลอไม่ได้เนาะเพียรไว้มีสติไว้เสมอไม่เผลอเพียรไว้มีสติไว้เสมอนำมาพิชารทามนตสในโลกเสียงอย่าเอาอย่าให้กว่าอย่าให้ความดีใจเสียใจแลเข้อไปได้เนาะถ้าความดีใจเสียใจแลเข้อไปได้แล้วก็เดี๋ยวก็ต้องเลิกฝันแลวต้องตื่นละต้องกลับมาแล้วฝันไม่ได้ซะแล้ว ความดีใจแลบเข้าไปแล่พออยังไงล่ะแลบเข้าไปมันรูปซึ่งละกําลังฝันฝันอย่างนั้นแหละความดีใจให้เป็นอย่างนั้นให้เป็นอย่างนี้เข้าไปแต่งแล้วเสียใจแล้วก็ไม่ได้สมเจตนาก็เสียใจละพอดีใจเสียใจแหววมันาก็ขุ่นมัวทีเดียวประเดี๋ยวก็ต้องถอยออกต้องฝันไม่ได้ต้องเลิกฝันกันเพราะฉะนั้นความดีใจเสียใจนี่ร้ายนะไม่ใช่ร้ายแต่เมื่อเมื่อเวลาปฏิบัติธรรมะเห็ุธรรมะอย่างนี้นะถึงเวลาเราดีๆอยู่ความดีใจเสียใจนี่ะ ปีอกท้อกใจเนะ่ะกินยาตายผูกคอตายโดนน้าตาย,ยดีใจเสียใจนี่แหละมันเต็มมันเต็มผีเต็มสวนแล้วมันมครับมัครับอย่างนี้เจอความดีใจเสียใจนี่เป็นมารร้ายทีเดียวถ้าว่าใครใครเข้าไปอยู่ในในใจบ,บ่อยๆแล้วก็หน่าดําเคร่งเครียดสิตัวกายไม่ไม่ไม่สดชื่นสิไม่สาวาหมอไม่ผ่องใสหราเพราะอะไรมันมันดีใจเสียใจมันมันบังคับใจมันเดือดร้อนมันหน้าดําเคร่งเครียดทีเดียวพาฟาังค้อนไม่อ้วนที่เดียวผอม ผอมเปลียวเรๆไอ้นี่มันเอาความดีใจเสียใจหมกไปทุกวันไม่ปล่อยมันออกไปพราว่าทําใจให้สบายให้ชื่นมื่นให้เย็นอกเย็นใจสบายใจจะมีจะจะมั่งมีดีจนอะไรก็ช่ังทําใจเบิกบานไว้ทําใจสบายไว้ร่างกายมันก็ชุ่มชื่นสบายนี่อดีใจเสียใจมันฆ่ากายมนุษย์กันนี้กายมนุษย์ละเอียก็ฆ่าากายทิพย์กฆ่าากายทิพย์ละเอียกกฆ่าฆ่าั้านั้นทุกกายดีใจเสียใจคอยระวังไว้อันยังได้สอนนัก่านําความดีใจและเสียใจ ไม่โลกเนี่ยพี่นะดีใจเสียใจในโลกเลยนะดีใจเสียใจในอัตภาพร่างกายโลกนันคือขันขันห้าขันห้านี่แหละร่างกายอันนี้แหละเป็นตัวโลกแล้ขันละเขาเรียกว่าสันโลกโอกาสสนโลกขันสโลกสันโลกโอกาสสนโลกว่างๆสีว่างๆตงนี้สีว่างๆเหล่านิ้นับไปลงบรรยากาศนี่เขาเรียกว่าโอกาสนโลกขันธโลกที่มันรวมเป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณคอนเดียมขันธนโลก สัตว ah, Th ์โลกไอ้ที่อาศัยข so ันนั่นแหละไปเกิดมาเกิดไอ้ที่ไอ้ที่เป็นกายกายเข้าไปในในนี่เป็นสัตว์โลกเท่านั้นเป็นกายเข้าไปในเป็นจันจันจันเข้าไปสัตว์โลกขันอ๊สัตว์โลกเป็นชันจันเข้าไปสัตว์โลกทั้งนั้นเมื่อเห็นกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมของกายมนุษย์ละเอียดแล้วกายมนุษย์ละเอียดนั่นละฝันในฝันเข้าไปอีกเป็นข้อที่สี่ออกไปอีกกายเป็นกายที่ห้ากายรูปกระพริกายรูปกระพริก็มีกายเวทนาจิตธรรมเหมือนกัน รากฏดังกล่าวแล้วไม่ต้องไม่ต้องอธิบายเวลาจะเวลาจะไม่พอยนย่อพอควรแกการเวลากายรูปรมนั่นแหละฝันในฝันก็ไปได้อีกเหมือนกันออกไปอีกกายเป็นกายรูปรมละเอียดกายเวทนาจิตธรรมอีกแบบเดียวกันกายรูปรมละเอียดนั่นแหละฝันไปอีกได้มอนได้อีกเหมือนกันออกไปอีกกายเรียกว่ากายอรูปปรมมีกายเวทนาจิตธรรมแบบเดียวกันกายอารมณ์ปรมนั่นแหละฝันออกไปอีกได้เหมือนกัน เอาไปอีกกายเรียกว่ากายอารมณ์ภพมิตมีกายเวทนาจิตทมแบบเดียวกันกายอรูปพรหมนั่นแหละวันได้อีกเหมือนกันเอาไปอีกกายเรียกว่ากายธรรมกายธรรมก็ท่นี้ประกอบด้วยมีรูปเวทนามีรูปเวทนามีมีกายเวทนาจิตทมเหมือนกันกายก็คือธรรมกายเวทนาก็เวทนาของธรรมกายนั่นจิตก็จิตองธรรมกายนั่นธรรมก็ธรรมของธรรมกายนั่นขยายส่วนแล้วดวงใหญ่ว่าฏาเ้นทั้งกลางธรรมดาตัธรรมกายธรรมทิ่ทรเป็นธรรมกายนั่น นั่นโดนทำทธรรมกายธรรมะตักธรรมกายธรรมกายนั่นแหละฝันได้อีกเหมือนกันออกไปอีกกายเรียกว่ากายทําละเอียดใหญ่เอาไปธะตักสิบวาทึงสิบวาเกิดาวประตูใสหนักกาไปมีกายเวทนาจิตธรรมเหมือนกันธรรมกายละเอียดแหละปันได้อีกเหมือนกันออกไปอีกกายมีกายเป็นโซดาเป็นกายเป็นโดาหนาต่างหัวถึงวาเกิดาวประตูใสหนักขึ้นไปกายเป็นโซดานั่นแหละพอประกอบถ้าทำถกส่วนเข้าว เอาไปอีกกายแบบฝันนั่นแหละเอาไปอีกกายเป็นกายเร็นสดาละเอียดนัตตะสิบห้าวาสูงสิบห้าวามีกายเวทนาจิตทำเหมือนกันทำมากายละเอียดของพระสกิของพระโสดาแล้วฝันเอาไปได้อีกเหมือนกันเอาไปอีกกายี่เรียกว่ากายพระสกิทาคาณะสิบยี่ณตะสิบวาสูงสิบวาเกิดดงตุมไสนาขึ้นไปมีกายเวทนาจิตทำแบบเดียวกันมีกายกายเวทนาเวทนาจิตจิตทำในตามแบบเดียวกัน <c ros LES> กายทําละเอียดกายทำรสสกิจการละเอียดลฝันได้อีกเหมือนกันออกไปกายเป็นกายพระอนาคาสตัตถิภาวาสุติภาวารมกายพระอนาคาฝันได้อีกเหมือนกันออกไปกายเรียกว่ากายพระอนาคาละเอียดสาตายิสติพาวาสุติสิบวารมกายพระละเอียดธรรมกายละเอียดนั่นแหละฝันไปได้อีกเหมือนกันออกไปกายเรียกว่ากายพระรหัสนาตาิสติพาวาสุติสิบี่สิบวาเกิดอย่างทรงไซนักขึ้นไปธรรมกายพระรหัสนั่นแหละฝันได้อีกเหมือนกันออกไปกายเรียกว่ากายพระอรหัสละเอียดนะใหญ่นักขึ้นไป มีกายเวทนาจิตทาแบบเดียวกันฝันออกไปอย่างนี้แหละมีกายพระรหัสพระหราหัสละเอียดมีกายพระหรหัสพระละเอียดมีกายนับประสบไขไม่ทวนฝันออกไปอย่างนี้แหละหมดกายพระรหัสมีกายพุทธเจ้าอีกก็ได้กายในกาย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 กันอย่างนี้แหละผู้เทศน์นี้ได้ได้ทำวิชานี้ยี่สิบสามปีออกพรรษาวันออกพรรษานี่ก็สามเดือนเต็มแล้ว ยังไม่หมดกายละเอียดเหล่านี้เลยไม่ได้ถอยกลับเลยยังไม่หมดกายละเอียดเหล่านี้เลยยังไม่ถึงที่สุดไปตูนถามพระพุทธเจ้าของเก่เขาของแก่ที่เขานิโรธเขานิพพานนิพพานไปแล้วถอยเข้าไปหากายละเอียดนี่นะ่ะไปถึงเมื่อไหร่ยังยังไม่มีใครรู้เลยวา่าไปถึงหรือไม่ปมีใครไปถึงเอาละสิคราวนี้นี่ศาสนาต,ตัวจริงของกายมนุษย์เป็นอย่างนี้เมื่อเป็นพระอรหันต์ขึ้นก็ต้องไปกรวดของตัวเขานิพพานแล้วต้องไปกรวดของตัว เมื่อเป็นพระพุทธเจ้าคนแล้วเขานิพพานก็ต้องไปตรวจกายของตัวอย่างนี้เลยปฏิสูจน์อยู่ที่ไหนต้องไปก็ต้องไปที่สุดให้ได้ไปบอกที่สุดให้ได้มีความจริงเป็นอย่างนี้มารู้จักความจริงอย่างนี้แล้วแล้วก็อย่าไหลเล้ออย่าเลอะเทอะที่อื่นไม่ใช่ของตัวให้เอาใจจดจี้อย่างในของตัวหรือจะถอยกลับให้ก็ไปถึงกายที่สุดให้ได้กายที่สุดของตัวอยู่ที่ไหนเมื่อไปถึงที่สุดของตัวได้แล้วที่ตัวก็รักษาตัวได้ ไม่มีใครมาเป็นอิสระไม่มีใครมาบังคับบัญชาพอยังั้เราถวายยังไม่ถึงที่สุดของตัวแล้วเราก็ยอมหมายเลยเขาจะต้องบังคับบัญชาแก่ท่าเดียวท่านั้นเลขาจะต้องเป็นบบาวเป็นท่าเขาเวลานี้พยา,ยามายเขาบังคับใช่เป็นบ่าวเป็นท่าให้ทําอะไรทําได้ให้ดา่าให้ตีให้ชกให้ขา่าให้ฟันกันได้บังคับได้อย่างนี้นะให้เป็นบ่าวเป็นท่าเขาให้เลวตามต่ำชาให้เป็นคนจนอนาถา ปิดขัดทุกสิ่งทุกอย่างเครื่องกิ้งเครื่องใช้ไม่ขัดเครื่องกิงเครื่องใช้ขัดตกบุกร้องเครื่องกิ้งเครื่องใช้บบชมากมีมูลมองไคร่อใช้เลสกๆก็มีทําได้ไมายก็ทําได้บังคับได้มาเป็นเช่นนี้เพราะตัวไม่เป็นอิสระในตัวเพราะตัวไม่เป็นใหญ่ในตัวเพราะตัวไม่รู้จักที่สุดของตัวนี่มนุษย์โง่ขนาดน,นี้เห็นไหมลนะ่ะไม่ใช่มนุษย์โง่เท่านั้นพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ตั้งไปยังไม่ถึงที่สุดเหมือนกัน ถ้าใครไปยังไม่ดถึงที่สุดก็ยังไม่ฉลาดเต็มที่ต่อเมื่อใดไปถึงที่สุดกายของตัวไม่มีสุดต่อไปนั้นนั่นฉลาดเต็มที่แ้่ตัวของตัวเองเป็นที่พึ่งกับตัวเองได้แ้วนี่เป็นข้อสาคัญอย่างนี้นะนี่เจอพุทธศาสนานี่นะเป้าหมายใจดําอย่าไปทาแง่อื่นอย่าไปหลงเลอ่ออย่าไปหลงเลอ่อไลอหลเลอเอา่างว่ามีครอบครัวแล้วแล้วได้อะไรบา้างล่ะเป็นโลกคนหนึ่งแล้วได้เอามาทําไมล่ะเอามาเลี้ยงได้สิบคนเอา เอาไปเลี้ยงก็ยังไงก็เลี้ยงไปบนโอ๊กแล้ว,วไม่นะไ,ดได้สิบคนนะฮะเอาได้ห้าสิบคนเอาเอาเด็สิคนนี้ลบกเป,ปะปะเลยสิเอาอยากได้ลูกยังไงล่ะไม่จริงเหลวโกงตัวเองโกงตัวเองพาให้เลอะเลือนทำไมไม่เข้าไปคน้นกายของตัวให้ทิสที่สุดไม่ให้กลัวตัวถึงที่สุดเป็นมนุษย์จากเาสันงทีเพราะเชื่อสิเลเลหลวไหลเหล่านี้แหละพาให้เลอะเลือน จะครองเรือนไปสักพีร้อยปีก็ครองไปเถิดงานเรื่องของคนอื่นเขาทางน้านเรื่องเขาพญามาณทางน้านมันจะเรื่องของตัวมันจะงานของตัวไปทํางานให้พญามาณก็ทัางวันท้งคืนเอาเรื่องอะไรไม่ได้เพราะอะไรล่ะเพราะไม่รู้อินโหริเนเกิดมาพบอย่างไรก็ไปอย่างนั้นแหละเพราะไม่ได้ฟังธรรมพทธเจ้าพระหันไม่ได้ฝึกใจทำในธรรมพทธเจ้าพระหันไม่ได้ฟังธรรมของสัพพโรตไม่ได้ฝึกฝนใจของสัพพโรต ความเห็นก็ผีรุดเหลวไหลไปดังนี้พอรู้จักหลักอันนี้แล้วนี่แหละเป็นความจริงทางพุทธศาสนาตัวจริงกีเดียวนี่เป็นข้อที่ลึกซึ้งให้หนึ่งไว้ในใจว่าต่อจากนี้ไปเราจะต้องเข้าถึงที่สุดเข้ามาในกายที่สุดา่างหขรได้เป็นกายกายเข้าไปเมื่อเป็นกายกายเข้าไปแล้วเท่าทําทเป็นแล้วมันจะเดินทางนี้นะเดินในไส้ทั้งนั้นเดินในไส้ทางนั้น,น,ใ,น,น,นใส่เห็นใส่จำใส่คิดใส่รู้ ในกำเนิดของดวงธรรมที่ทำให้เป็นสุญญาจัลยาเทาชุดชั้นตอน่อลงพื้น <c oughs> เดินไส้ทางนั้นเดินไส้ไม่ใช่เดินท่าอื่นเดินในเดินในกลางดวงปฐมมรรคมรรคจิตมรรคปัญญาเดินเดินเดินไปตะกางเดินในกลางดวงศีลสมาธิปัญญาวิมุตมุติญาตนาตาณนั่นเป็นทางเดินพระพุทธเจ้าประหารเดินไปในไส้ไม่ใช่เดินไปในไส้เพียงเท่านั้นในกลางว่างของดวงของดวงธรรม,มานวัตนาจารดวงศีลสมาธิปัญญาวิมุตมุติญาตนาว่างในว่างเข้าไป ในเห็นว่าเหตุปลายเหตดให้รับเหตุอัยศูนย์เหตุสิ้นเชื่อมันยศเสร็จเราเรียกเป็นยประสารชชาไา้แก๊สกรดนกเข้าไปเหตุสุดในแก๊สเหตุเทนหมดในแก๊สกรดนกเข้าไปอีกไม่มีถอยกลับหน้าประสงค์ไขไม่ทวนหน้าพิธายุบมีไม่ทวนไม่มีถอยกลับกันเดินเข้าไปอย่างนี้นะพระพุทธเจ้าพระอรหันต์นะไม่ใช่เดินโดรีเดลมวไหลนะที่เรากราบเราไหว้เรานับถือนะท่านวิเศษวิโสอย่างนี้นี่แหละเป็นผู้วิเศษแท้ๆนี่แหละเป็นที่พึ่งของสัว์โลกแท้ๆ ท่านเป็นผู้รู้จริงเห็นจริงได้จริงเราจรึงเอาเป็นตำบตำราได้เมื่อรู้จักหลักธรรมอันนี้แล้วอยากเข้าใจว่าได้ฟังไง่ายๆนะตั้งแต่เราเกิดมาเป็นภิกษุส,สมมเนยอุบาสกอุบาสิกานะอย่างนี้ไม่เคยได้ฟังเลยไม่ใช่หรือทมไมก็ได้ฟังได้ฟังจำเอาไวา้ทําให้เป็นเหมือนอย่างแสดงนี้ทุกสิ่งทุกประการไม่เสียทีที่เกิดมาเป็นมนุษย์พบพุทธศาสนาที่ได้ชี้แจงแสดงมานนี้ตามวาระพระบาลี ลี่ความเป็นสยามภาษาตามมัตยาติบายปพอสมงควรในเวลาเอเตนัสัจวัตเชะได้อำนาจความสัาธิทจะอ่างทร,รมาปฏิบัติตั้งแต่ตนจนวาสานนี้เสัถาโสธีพระวันตุเตก็ความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีได้ทานทั้งหลายบรรดามาสโมสรนในสถานที่นี้ทุกขนา อาตมภาพทชี้แจงสแสดงมาพอสมควรในเวลาสมมติปัจจุติทันมิกระทาโดยอาตหนิยมความเพียงเท่านี้เอวังของอีนปการะนีอันนัมยังสาบุการังพนามะ